ถามมาจัดไปวิวล้านวิว อ่ะมาดูการคำนวณส่วนสูงกันค่ะ เอาความสูงของคุณพ่อบวกกับคุณแม่ และถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยก็บวก 13 แล้วก็หารด้วย 2 เท่ากับค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็บวกลบไม่เกิน 8 ประมาณนี้นะคะ ความสูง แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือความสูงของพ่อบวกความสูงของแม่ลบ 13 หารด้วย 2 เท่ากับค่าเฉลี่ยส่วนสูงของเราบวกลบไม่เกิน 8 ประมาณนี้อ่ะมาดูของวิวยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ คุณพ่อสูง 175 บวกกับคุณแม่สูง 158 วิวเป็นผู้หญิงก็คือลบ 13 หารด้วย 2 เท่ากับ 160 จริงๆแล้ววิวต้องสูงประมาณ 160 และถ้าเกิดสูงที่สุดบวกไปอีกประมาณ 8 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 168 เซนติเมตรไม่เกินนี้คำถามก็อยู่ที่ว่าทำไมพี่วิวเนี่ยสูงถึง 175 มากกว่าที่ฟ้าลิขิตถึง 7 เซนติเมตร มาฟังเคล็ดลับกันค่ะ นั่นก็คือรักดีค่ะ เลี่ยงเหล้าเลี่ยงบุหรี่ เที่ยวกลางคืน สมัยตอนเป็นนักกีฬาเนี่ยวิวออกกำลัง 4 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็นอนก่อน 3 ทุ่ม และตื่นไม่เกิน 6 โมง วิวเนี่ยเน้นทานแป้งบวกกับขนมปัง แล้วก็เลี่ยงเนื้อสัตว์ เต็มที่ไม่เกิน 4 ชิ้นต่อมื้อ และแทบไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเลยค่ะ เพราะจะทำให้เท้าเนี่ยเมื่อยแล้วก็ขาเนี่ยมีปัญหา จริงๆ แล้วการออกกำลังกายไม่สำคัญเท่ากับการใช้ชีวิตค่ะ ดูพี่แชมป์จัดไปสิคะที่รักสุขภาพออกกำลังกายมาก เป็นนักกีฬาโรงเรียน โดบอาหารเสริมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ชอบดูบอลดึกๆ ด้วยความสูงของพ่อแล้วก็แม่พี่แชมป์เนี่ยความจริงพี่แชมป์ควรสูงประมาณ 180 เซนติเมตรแต่นอนดึกค่ะ เลยสูงแค่ 175 พอๆกับแจ็คสันแวงเลยนะคะ ซึ่งเป็นความสูงที่ดีไซเนอร์เสื้อผ้าเนี่ยชอบ เพราะพอดีเลยค่ะ ในขณะที่น้องชายพี่แชมป์เนี่ยไม่เล่นกีฬาไม่เล่นอะไรเลย แต่ไม่อดหลับอดนอน กลับสูงถึง 180 เซนติเมตร แล้วตอนนี้นี่มีเรื่องที่น่าทึ่งยิ่งกว่าค่ะ ลูกของเพื่อนวิวตัวใหญ่กว่าเด็กรุ่นเดียวกันกระจายเลย เคล็ดลับนั่นก็คือเป็นมัง เน้นแป้ง ผักผลไม้ และโนเนื้อสัตว์ค่ะอ่ะ รายการจบรีบนอน เคี้ยวช้า ค่าน้อย 170 อัพแน่ ๆ ค่ะ ใครอยากถามอยากเห็นวิวทานอะไรและออกกำลังกายยังไง ฝากทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram viw.pongchanok ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พฤหัสหน้า Sport Mafia เจอกัน บ๊ายบาย